เปิด ห้า หลักเกณฑ์สงกรานต์ไทยคว้ามรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ เมื่อวันที่ หก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สงกรานต์ไทยได้ขึ้นมรดกวัฒนธรรมภูมิปัญญาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และในคลิปนี้แอดมินจะมาไขข้อข้องใจสำหรับเรื่องราวความเป็นมาของวันสงกรานต์ของไทยเรา ว่าความเป็นมาของวันสงกรานต์นั้นมาจากบรรพบุรุษตั้งแต่สมัยก่อนจนถึงปัจจุบัน เพราะเรื่องราวนี้ก็ได้เป็นที่ถกเถียงกันในโลกโซเชียลทั้งอาเซียนทำให้ชาวไทยและชาวต่างชาติต่างพากันถกเถียงและสับสนในเรื่องนี้ว่าสงกรานต์ต้นตำรับมาจากที่ใด และต่างคนก็ต่างเข้าใจว่าเป็นวัฒนธรรมของตัวเอง ทั้งๆที่ยูเนสโกก็ได้ตัดสินใจให้ไทยสงกรานต์ไทยขึ้นเป็นมรดกวัฒนธรรมภูมิปัญญาที่จับต้องไม่ได้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ หากทุกท่านพร้อมแล้วเรามาฟังเรื่องราวเกี่ยวกับวันสงกรานต์ของไทยเราไปพร้อมๆกันค่ะ ไขข้อข้องใจทำไมจับต้องไม่ได้ หมายความและรายละเอียดของคำคำนี้หมายถึงอะไร และเปิดหลักการสี่มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของประเทศไทย ทั้งโขน นวดไทย โนรา และสงกรานต์ไทย ที่เข้าเกณฑ์ตัวแทนมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ สงกรานต์เป็นพิธีกรรมของศาสนาพราหมณ์ เกี่ยวกับการย้ายราศีของดวงอาทิตย์ จากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษ ราวกลางเดือนเมษายนของทุกปี ราชสำนักโบราณในอาเซียน รับประเพณีสงกรานต์จากพราหมณ์อินเดียเหมือนกันทุกแห่ง ทำพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์เพื่อเสริมอำนาจการปกครอง สมัยแรกๆ สงกรานต์มีอยู่ในราชสำนักเท่านั้น ราษฎรทั่วไปไม่รู้จักสงกรานต์ ครั้นนานเข้าถึงสมัยหลังๆ จึงแพร่หลายสู่ราษฎร และผสมผสานกับประเพณีพื้นบ้านสืบจนปัจจุบันเช่น รดน้ำและกลายเป็นสาดน้ำ และรดน้ำดำหัว และขอพรจากคนเฒ่าคนแก่ด้วยค่ะ สงกรานต์ในราศีเมษ คือเมษสงกรานต์ มีความสำคัญในความเชื่ออินเดีย โดยเฉพาะในทางโหราศาสตร์ เรื่องจากพระอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีเมษ อันอยู่ในตำแหน่งสูงสุดของจอมฟ้าเหนือศีรษะ พระอาทิตย์จะมีกำลังและความร้อนแรงสูงสุด นอกจากนี้ราศีเมษยังเป็นราศีสถิตลัคนาของโลก และลัคนาของเมืองตามหลักโหราศาสตร์อินเดีย แต่ในปัจจุบันชาวฮินดูในอินเดียภาคเหนือเน้นความสำคัญของมกรสงกรานต์มากกว่า ส่วน ห้า หลักเกณฑ์ในการขึ้นทะเบียนเป็นรายการตัวแทนมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาตินั้น เรามาดูกันหลักเกณฑ์ที่หนึ่ง สงกรานต์เป็นเทศกาลที่จัดขึ้นโดยชุมชนชาวพุทธที่หลากหลายและชุมชนชาติพันธุ์ต่างๆทั่วประเทศไทย เทศกาลดังกล่าวมีระยะเวลา สามถึงเจ็ด วัน เริ่มต้นด้วยผู้หญิงและเด็กมารวมตัวกันเพื่อทำความสะอาดและตกแต่งบ้านและสถานที่สาธารณะ ประชาชนไปวัดเพื่อทำบุญตักบาตร สรงน้ำพระพุทธรูป แสดงความเคารพต่อบรรพบุรุษ ก่อเจดีย์ทรายและบริจาคเงินสร้างวัด นักโหราศาสตร์ พระภิกษุ ช่างฝีมือผู้ชายผู้หญิงและเด็ก ล้วนมีบทบาทในงานเฉลิมฉลองในครั้งนี้ โดยความรู้และทักษะที่เกี่ยวข้องได้รับการถ่ายทอดในระดับครัวเรือนและระดับชาติ ผ่านการเรียนการสอนทั้งในระบบนอกระบบการศึกษา รายการดังกล่าวช่วยส่งเสริมคุณค่าของประเพณี ซึ่งมีหน้าที่ทางสังคมและวัฒนธรรมได้แก่ การชำระล้างสิ่งชั่วร้ายในอดีต และการขอพรให้มีความเจริญรุ่งเรืองในปีที่จะมาถึง การกลับมาเยี่ยมสมาชิกในครอบครัว การเคารพผู้สูงอายุและบรรพบุรุษ การทำบุญทางพุทธศาสนา ความร่วมมือในชุมชน การเฉลิมฉลองความสามัคคี การให้อภัยและความปรารถนาดี ข้อมูลในส่วนนี้อธิบายถึงการขึ้นทะเบียนรายการตัวแทน ซึ่งจะเป็นคุณประโยชน์ต่อการสร้างความมั่นใจว่า ความสำคัญของมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้นั้น จะเป็นที่ประจักษ์และตระหนักรู้ทั้งในระดับท้องถิ่น ระดับชาติ และระดับนานาชาติด้วยนะคะ สงกรานต์ประกอบด้วยการปฏิบัติของมรดกที่มีชีวิตที่แตกต่างกันในชุมชนท้องถิ่นที่หลากหลายทั่วประเทศไทย การขึ้นทะเบียนนี้จะช่วยให้ผู้คนในชุมชนเหล่านั้นตระหนักถึงความสำคัญของมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ และสร้างความรู้ความเข้าใจในแง่มุมเฉพาะด้านของมรดกทางวัฒนธรรม รวมทั้งการส่งเสริมเทศกาลในท้องถิ่น จะส่งเสริมการเจรจาภายในและระหว่างชุมชนท้องถิ่นด้วยค่ะ และเนื่องจากการเฉลิมฉลองสงกรานต์แตกต่างกันไปตามแต่ละภูมิภาคและชุมชน การขึ้นทะเบียนจึงเป็นการส่งเสริมให้เห็นคุณค่าของความหลากหลายทางวัฒนธรรม และความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งการตระหนักรู้และความเคารพดังกล่าว จะส่งผลให้เกิดการแลกเปลี่ยนความรู้ ความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น และสันติภาพระหว่างชุมชนในระดับชาติและระดับโลก อีกทั้งการขึ้นทะเบียนนี้จะสร้างโอกาสในการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ระหว่างชุมชนที่มีภูมิหลังทางสังคมและศาสนาที่แตกต่างกัน หลักเกณฑ์ที่สามค่ะ ความมีชีวิตของรายการนั้น มีการรักษาผ่านการปฏิบัติและสืบทอดภายในครอบครัว วัดทางพุทธศาสนาและโรงเรียนสังคมไทยโดยรวมยังได้ส่งเสริมการสืบทอดประเพณีสงกรานต์ผ่านสื่อต่างๆ ซึ่งรัฐภาคีมีส่วนในการสงวนรักษา โดยประกาศเป็นวันหยุดราชการตามบริบทของเทศกาลสงกรานต์ หน่วยงานหลายแห่งได้ดำเนินมาตรการเพื่อสนับสนุนงานด้านโลจิสติกส์ของกิจกรรมและหลีกเลี่ยงการทำให้ธุรกิจมากเกินไปค่ะ กระทรวงที่เกี่ยวข้องซึ่งร่วมกับชุมชนกลุ่มบุคคล และปัจเจกบุคคลที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินงานด้านการวิจัยการระบุข้อมูล และการจัดทำเอกสารรวมทั้งการผนวกเนื้อหาเกี่ยวกับรายการดังกล่าวไว้ในหลักสูตรของโรงเรียน มาตรการสงวนรักษาที่เสนอมีความมั่นคงที่จะปกป้องรักษาถ่ายทอด และฟื้นฟูความหมายทางสังคมและวัฒนธรรมของสงกรานต์ด้วยการส่งเสริมแนวปฏิบัติและความหมายที่เกี่ยวข้องในระดับท้องถิ่นค่ะ ซึ่งรวมถึงการเสริมสร้างศักยภาพให้กับผู้คน รวมถึงผู้หญิง เยาวชน และกลุ่มคนชายขอบด้วยความรู้และทักษะที่เกี่ยวข้อง และเสริมสร้างความแข็งแกร่งในการจัดการเทศกาล นอกจากนี้ยังให้ความสนใจเป็นพิเศษในการป้องกันผลกระทบที่ไม่คาดคิดจากการขึ้นทะเบียนเช่น การทำให้ธุรกิจมากเกินไป การขยายการเฉลิมฉลองในพื้นที่สาธารณะมากเกินไป และไม่ปลอดภัย และการใช้ทรัพยากรน้ำอย่างไม่ยั่งยืนด้วยนะคะ หลักเกณฑ์ที่สี่ค่ะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นมา มีการจัดการทำเอกสารสัมภาษณ์ และการแลกเปลี่ยนกับผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียในชุมชนได้แก่ ปราชญ์ชาวบ้าน ศิลปิน ผู้อาวุโสที่เคารพ พระภิกษุ ผู้นำทางจิตวิญญาณ ครู อาจารย์ นักวิชาการ และนักประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ผู้บริหารท้องถิ่น และผู้นำเยาวชนด้วยนะคะ ตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง กระทรวงวัฒนธรรมได้ให้การสนับสนุนงบประมาณแก่ทีมวิชาการเพื่อทำการศึกษา ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเอกสารเสนอรายการสงกรานต์ ซึ่งมุ่งเน้น ห้า จังหวัดในแต่ละภูมิภาค และการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการ สี่ ครั้ง และการประชาพิจารณา พิจารณ์โดยการที่มีส่วนร่วมของชุมชนในกิจกรรมอย่างกว้างขวาง ส่งผลให้ได้รับความยินยอมในการเสนอรายการ และเอกสารนี้มาพร้อมกับหนังสือยินยอมหลายฉบับ ซึ่งมาจากทั้งองค์กรและตัวแทนชุมชนด้วยค่ะ หลักเกณฑ์ที่ห้า หลักเกณฑ์สุดท้ายนะคะ สงกรานต์เป็นส่วนหนึ่งของบัญชีรายการมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมแห่งชาติมาตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ บัญชีรายการได้รับการดูแลโดยหน่วยงานและองค์กรต่างๆ รวมถึงกรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม การจัดทำเอกสารเกี่ยวกับสงกรานต์ ประกอบด้วยการวิจัยด้านวิทยาศาสตร์ คำนิยาม แนวปฏิบัติบทบาทของชายและหญิง และความเชี่ยวชาญต่างๆ ในการดูแลรักษาและสืบทอด โดยมีกระบวนการซึ่งประกอบด้วยการสัมภาษณ์ ผู้ถือครองภูมิปัญญาท้องถิ่น พระภิกษุ ผู้นำชุมชน ช่างฝีมือ นักวิชาการ ครู เยาวชน และผู้ปฏิบัติที่เกี่ยวข้อง ทั้งนี้บัญชีรายการจะมีการปรับข้อมูลให้เป็นปัจจุบันทุกๆ สาม ปี โดยชุมชนที่เกี่ยวข้องจะเข้ามามีส่วนร่วมในการปรับปรุงแต่ละครั้งด้วยค่ะ คลิปนี้แอดมินขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ หากแอดพูดผิดพลาดประการใดกราบขออภัยอย่างสูงนะคะ คลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ